แสนสิริผนึกสมิติเวชพร้อมเปิดบริการ Wellness at Home ครั้งแรก อสังหาริมทรัพย์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากรี สแลช พร็อพเพอร์ตี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีแสนสิริเปิดเกมรุกบริการเพื่อคุณภาพชีวิตผนึกสมิติเวชเปิดตัวบริการ Wellness at Home ที่นำความสุขภาพเชิงป้องกันมาในบ้านด้วยความร่วมมือกับโรงพยาบาลสมิติเวชและเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เป็นที่สำคัญในยุทธศาสตร์ LifeLong Promise ศรีอำไพรัตนมยูนประธานผู้บริหารสายงานการตลาดบริษัทแสนสิริจำกัด มหาชน พบว่าการอยู่อาศัยที่ดีในวันนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องความงามหรือความปลอดภัยของบ้าน แต่คือการสร้างชีวิตที่สมดุลได้ทุกวันการผสานบริการสุขภาพเชิงป้องกันเข้ากับ community อายุสายสะท้อนเจตนารมณ์ดูแลคุณไม่สิ้นสุด ที่ต้องการยกระดับชีวิตของแสนสิริแฟมิลี่ให้ดีในทุกช่วงวัย ประสบการณ์ดูแลสุขภาพรูปแบบใหม่ การร่วมมือครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการย้าย โรงพยาบาลเชิงป้องกัน เข้าไปสู่พื้นที่อยู่อาศัยโดยตรง แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทสะท้อนมุมมองว่าเป้าหมายของสมิติเวชคือการทำให้คนไม่ต้องป่วยก่อน จึงได้รับการรักษาเราไม่อยากให้ใครป่วยมาสู่ระดับ community หัวใจของบริการคือ เอ ไอ Health Mobility ซึ่งเป็นรถให้บริการทางการแพทย์เคลื่อนที่พร้อมทีมผู้ชำนาญการที่ให้การตรวจประเมินและฟื้นฟูแบบครบวงจรตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ไปจนถึงผู้สูงอายุลดภาระการเดินทางลดเวลารอคิว แต่ยังคงมาตรฐานการดูแลระดับโรงพยาบาล โมเดลบ้านที่ดูแลสุขภาพทุกวัย โครงการบุราสิริกรุงเทพกรีฑาที่มีแนวคิด Urban Sanctuary เป็นพื้นที่นำร่องให้ลูกบ้านเข้าถึงบริการสุขภาพเชิงป้องกันอย่างหลากหลายอาทิ ประเมินพัฒนาการเด็กด้วยแบบประเมินเดนเวอร์สอง วิเคราะห์ความเสี่ยงสุขภาพ เจ็ด ภาวะด้วย เอ ไอ จากภาพจอประสาทตา ประเมินความสูงสุดท้ายและภาวะโตเร็วกว่าปกติ บริการ สี่ ดริปฟื้นฟูสุขภาพเฉพาะบุคคล ตรวจการเดินการทรงตัววิเคราะห์การลงน้ำหนัก คัดกรองภาวะหลงลืมและสมองเสื่อม บริการฉีดวัคซีนเช่นไข้หวัดใหญ่ปอดบวมรุนแรงและไข้เลือดออก บริการเหล่านี้ไม่เพียงเติมเต็มความสะดวก แต่ช่วยให้การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันเกิดขึ้นเป็นกิจวัตรในชุมชนอยู่อาศัย นอกจากบริการถึงบ้านแสนสิริยังขยายสิทธิประโยชน์ต่อเนื่องที่โรงพยาบาลสมิติเวชและในเครือผ่านแอป แสนสิริ Home Service ด้วยส่วนลดโปรแกรมสุขภาพสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ลูกบ้านเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างไร้รอยต่อ ทีม Plus Property ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานบริหารประสบการณ์การใช้บริการให้ราบรื่นและสร้างความผูกพันของสมาชิกใน community ให้แน่นแฟ้นขึ้นภายใต้แนวคิดว่าบ้านไม่ใช่แค่สถานที่อยู่แต่เป็นพื้นที่ที่ผู้คนดูแลกันและกัน ความร่วมมือระหว่างแสนสิริและสมิติเวชสะท้อนทิศทางใหม่ของตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทย ที่เดินหน้าพัฒนาโครงการภายใต้แนวคิด Well-being Living มากขึ้นแม้จะเป็นบริการที่ลงทุนสูง แต่ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ที่มองบ้านมากกว่าทรัพย์สิน แต่เป็นแพลตฟอร์มของการดูแลชีวิต